สวัสดีครับ ผมนายนิรวัฒน์ชูทองมห้าทับแปดเลขที่สิบวันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักการสะท้อน แล้วก็พาชมการลองเรื่องการสะท้อนของคลื่นครับ เชิญรับชมได้เลย
การสะท้อนคือการเปลี่ยนแปลงทิศทางของหน้าคลื่นที่รอยต่อของตัวกลางสองชนิด และทำให้หน้าคลื่นหันกลับไปยังฝั่งของตัวกลางชนิดแรก อุปกรณ์ในการทดลอง อย่างแรกก็จะมีภาชนะบรรจุน้ำ น้ำ ไม้บรรทัด แล้วก็กระดาษมุมครับ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองจะเห็นได้ว่าคลื่นผิวน้ำจะสะท้อนมุมที่หน้าคลื่นตกกระทบกับขอบถาดตามรูปร่างวัสดุและมุมที่เอาไม้บรรทัดจุ่มลงไป
การทดลองการสะท้อนของคลื่นก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับ